สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ทุกๆคน วันนี้อาจารย์ก็มีเวลานะครับ หลังจากที่ตรวจดวงชะตาช่วงเช้าเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ที่วันที่อาจารย์มาบันทึกรายการเนี่ยก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนอย่าประมาทนะครับ save ตัวเราเอง save คนอื่นนะครับ ช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ ใครที่มีความพร้อมนะครับ ที่จะเตรียมหาไม่ว่าจะเป็นพวกยาอะไรที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ในช่วงเวลานี้อาหารเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ เตรียมเอาไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ เผื่อเกิดปัญหาเกิดเรื่องขึ้น เราก็จะ นำมาใช้กับตัวเราได้ก่อนนะครับ ในช่วงที่รอนะครับ หรือถ้าท่านใดนะครับ ในส่วนของการเตรียมตรงนี้ยังติดติดขัดขัดยังมีปัญหา ช่วงเวลานี้ก็ให้เราศึกษาข้อมูลนะครับ ให้ดีว่าถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า เราจะทำยังไง จะต้องแจ้งหน่วยงานไหนที่เร็ว หรือจะต้องแจ้งเสร็จปุ๊บหน่วยงานนี้ช้า หรือจะต้องแจ้งหน่วยงานไหนที่มากระตุ้นช่วยให้มันประสานงานได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เตรียมข้อมูลตรงนี้ไว้ หรือหน่วยงานไหนที่มา support ในเรื่องของว่าโอเค ถ้าเป็นเบื้องต้นคุณไม่มียาหรือคุณจะต้องการใช้สิ่งของบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นยาหรืออาหารเนี่ย เราก็ดูว่ามีที่ไหนเขา support ตรงนี้ได้บ้าง เราก็ดูข้อมูลแล้วก็จดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ แจ้งนะครับ คนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเตรียมพร้อมในเรื่องยาสำหรับท่านที่มีกำลัง หรือท่านที่ไม่มีกำลังก็เตรียมข้อมูลอะไรไว้ให้พร้อมนะครับ แล้วรู้ว่าจะต้องติดต่ออะไรอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเกิดจังหวะที่เรา เกิดมีปัญหานะครับ เกิดไปติดหรือไปตรวจเช็คว่าเราติดเชื้อโควิด สิบเก้า มา เราจะได้มีความพร้อมนะครับ ในการที่จะดูแลตัวเองเบื้องต้นนะครับ อาจารย์ก็มองว่า ในส่วนของการเตรียมความพร้อมตรงนี้มันเป็นอะไรที่ดี ดีกว่าที่เราไม่เตรียมและไม่ทำอะไรเลยนะ พอเกิดเรื่องเราก็จะ วุ่นวายกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองคนรอบตัวนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าเราจะออกไปไหนอย่าลืมนะครับ สวมใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อย อย่าไปในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงนะครับ เว้นระยะห่างให้ชัดเจนนะครับ ที่สำคัญถ้าเรา work from home อยู่แล้วเนี่ย เราก็อยู่นะครับ ในส่วนของตรงนี้หรือว่าส่วนของที่บ้านเราให้ให้ดีนะครับ แล้วก็ช่วยดูแลหรือใครที่ออกไปข้างนอกก็กลับเข้ามาก็ช่วยดูแลกันเตือนกันนะครับ บางทีอาจจะมีการเผลอพลั้งไปบ้าง พลาดพลั้งไปบ้างก็นะครับ ต้องให้ระมัดระวังนะครับ ก็ขอให้ช่วยๆกันนะครับ และขอให้ทุกๆคนปลอดภัยนะครับ คราวนี้นะครับก็เป็นในส่วนของการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าในการพยากรณ์นะครับ ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ อาจารย์ขอฝากข้อมูลไว้ สาม ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ในส่วนของท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ สามารถที่จะแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้นะครับ ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แอดมาได้เลยนะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บจะมีข้อความอะไรเด้งขึ้นมาหรือรูปอะไรเด้งขึ้นมาไม่ต้องสนใจนะครับให้แจ้งเลยครับว่าอยากทราบลัคนาราศีตัวเองพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับหนึ่งชื่อสองวันเดือนปีเกิดสามเวลาเกิดอันนี้จำเป็นมากต้องมีนะครับสี่จังหวัดที่เกิดนะครับถ้าแจ้งข้อมูลครบทั้งสี่ข้อแล้วอาจารย์ก็จะทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วก็แจ้งกลับเลยครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีอะไรนะครับเพื่อนำข้อมูลนะครับลัคนาราศีของตัวเองเนี่ยไปทำการเช็คพื้นดวงชะตานะครับแบบภาพรวมนะครับ ในช่องทางของอาจารย์แนทดูดวง Channel ก็ได้นะครับหรือจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็อาจารย์ก็ขอฝากไว้นะครับจะได้รู้ลัคนาราศีของเราจริงๆสักทีนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้วันกับเดือนนะครับมันก็จะได้แค่ราศีมันก็จะไม่ละเอียดเหมือนกันเรารู้ลัคนาราศีของตัวเราเองนะครับ ข้อที่สองนะครับในส่วนของท่านใดนะครับที่ต้องการจะทราบนะครับพื้นดวงชะตานะครับของตัวเองอย่างละเอียดนะครับก็แอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ อาร์ แซด โอ นะครับหรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอแอดเข้ามาแล้วก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่แล้วว่าตัวคุณต้องทำอะไรบ้างนะครับแต่ในข้อสองนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งดวงนะครับ ใช้ระยะเวลาในการ ตรวจดวงชะตานะครับไม่เกินห้าสิบนาทีนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้นะครับแล้วก็มาเช็คดวงชะตากันเหตุผลที่เราต้องรู้พื้นดวงชะตาของเราอย่างละเอียดเพราะอะไรครับเพราะว่าในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะครับจะมีดาวนะครับที่ยกย้ายราศีนะครับถึงสามดวงนะครับตั้งแต่ดาวราหูนะครับดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวมฤตยูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ ข้อมูลพื้นดวงชะตาของอย่างละเอียดนะครับของตัวเราเองไว้ก่อนนะครับถ้าเราได้รับทราบข่าวสารอะไรมาว่าช่วงเวลานี้ดาวยกย้ายจะเกิดปัญหาส่งผลอย่างงู้นอย่างนี้ เราเราจะได้สบายใจหรือจะได้รู้ว่าอ๋อส่งผลแบบนี้แต่ของเราไม่ได้โดนอะไรเยอะมากอ้าว ญาติพี่น้องเราใครอะไรยังไงบ้างถ้าเรารู้ข้อมูลตรงนี้ เราก็จะรู้ว่าเราจะต้องทำหรือต้องเตรียมระวังอะไรนะครับก็ชัดเจนนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับข้อสุดท้ายนะครับ อาจารย์ก็เปิดตรวจดวงชะตานะครับแบบ วี ไอ พี นะครับสำหรับนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจริงๆอาจารย์เปิดรับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับจนถึงยี่สิบสองตุลาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อันนี้ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปที่ช่องทางใน YouTube นะครับอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับแล้วก็ดูที่ อี พี สิบสอง ได้เลยนะครับจะมีข้อมูลอยู่ถ้าสนใจนะครับก็แอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับคราวนี้กลับมาว่ากันนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับดาวประจำตัวนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับก็คือดาวจันทร์นะครับคราวนี้ถ้าเรามาว่ากันในส่วนของการงานนะครับการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวอังคารนะครับดาวเจ้าเรือนการงานนะครับโคจรนะครับเข้าสู่เรือนภพ อรินะครับ ร่วมนะครับกับดาวพุธและดาวศุกร์นะครับ กัมมะอลินะครับตั้งแต่ สิบหก มกราคมจนถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็จะโคจรนะครับเข้าสู่นะครับเรือนภพปัตตนินะครับตั้งแต่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ไปจนถึง หก เมษายนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับกัมมะอลิงานที่เราทำณช่วงเวลานี้มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะครับหรือมีอุปสรรคมากมายนะครับ และอีกเรื่องนึงนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครได้ติดตามชมคลิปของอาจารย์มาตลอดนะครับก็จะรู้ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎณช่วงเวลานี้นะครับ จริงๆถ้าเราย้อนไปเนี่ยก็ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเก้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับยิงยาวมาช่วงแรกก็จนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ มันเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่เรือนภพมรณะเพราะฉะนั้นเนี่ยการคิด หรือการจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่ทำผิดพลาดหรือมีเกณฑ์ที่จะคิดอะไรแล้วมันแบบมันไม่ไหลลื่นนะครับเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ มันก็จะมีช่วงพักอยู่แค่ช่วงเดียวเองก็คือช่วง ยี่สิบแปด กันยายนนะครับจนถึง เจ็ด พฤศจิกายนนะครับพอหลังจากวันที่ แปด พฤศจิกายนมา ยาวไปจนถึง เจ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะคิดจะตัดสินใจอะไรนะครับต้องคิดนะครับทบทวนไต่ตองให้รอบคอบนะครับจึงค่อยตัดสินใจนะครับ เพราะมันจะช่วยให้ความผิดพลาดลดน้อยลงได้นะครับ แต่ก็อันนี้เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับของเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นรออีกประมาณแค่เดือนเศษๆเท่านั้นเองนะครับพอเดือน เมษายนนะครับดาวพฤหัสบดีก็จะยกย้ายเข้าสู่เรือนภพสุภะนะครับก็ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับก็คงจะได้ชื่นใจกันคราวนี้นะครับ การงานมีปัญหามีอุปสรรคนะครับแต่ก็เป็นช่วงเวลาอย่างที่อาจารย์บอกไปก็คือเกือบๆจะหมดเดือนกุมภาพันธ์เลยคราวนี้ตั้งแต่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ไปจนถึงหกเมษายนก็ถือว่าจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าค่อนข้างกลับมาดีขึ้นปรับตัวปรับสภาพได้ดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็แต่ภาพรวมภาพกว้าง ดาวพฤหัสบดีก็ยัง โคจรอยู่ในมุมที่เป็นเรือนภพมรณะของพื้นดวงชะตานะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนนะครับระมัดระวังคิดนะครับให้รอบคอบทบทวนไต่ตองนะครับแล้วจึงตัดสินใจนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎสู้ๆนะครับแล้วก็ลุยฝ่าฟันไปให้ได้นะครับคราวนี้นะครับก็มาว่ากันในส่วนของ การเงินนะครับการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์นะครับโคจรนะครับอยู่ในเรือนภพปัตตนินะครับ ตั้งแต่ สิบสี่ มกราคมนะครับจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็จะโคจรนะครับเข้าสู่เรือนภพมรณะนะครับตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึง สิบสี่ มีนาคมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะการงานมีอุปสรรคมีปัญหาก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับการเงินก็มีมุมที่ดีนะครับพอไปได้นะครับจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับหลังจากวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปแล้วจนหมดเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับไปถึง สิบสี่ มีนาคม ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะครับเพราะกระดุมพระมรณะมันมีเกณฑ์ที่เราจะต้องใช้จ่ายแล้วก็เสียเงินสูญเงินไปนะครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วนะครับก็ต้องคิดทบทวนไตร่ตรอง แล้ว จึงตัดสินใจนะครับถ้าดูแล้วมันสุ่มเสี่ยงมากเรายังตื้อๆยังคิดอะไรไม่ออกก็ขอให้ประคับประคองไปอีกนิดเดียวนะครับเพราะ วันนี้วันที่อาจารย์พยากรณ์เนี่ยของเดือนกุมภาพันธ์และปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอีกสองเดือนเท่านั้นดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนภพสุภะแล้วนะครับก็ถือว่าจะเป็นมุมที่ดีของชาวลัคนาราศีกรกฎอีกไม่นานแล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งท้อแท้ไปนะครับอาจารย์เข้าใจว่าช่วงเวลานี้ที่ผ่านมาก็คงจะผะอืดผะอมคงจะอึดอัดนะครับ ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนนะครับ ถ้ามองในมุมของเรื่องครับคู่ครองความรักนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรักก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์โคจรนะครับเข้าสู่เรือนภพ ปัตตนินะครับปัตตนิปัตตนิเป็นเกษตรนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยดาวเสาร์โคจรมาเนี่ย เล็งนะครับลัคนาตัวเองเนี่ยเรียกว่าได้เกณฑ์พินทุบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องความรักอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ยังถือว่ายังไม่ค่อยดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักคู่ครองหุ้นส่วนนะครับก็ยังต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคู่ครองก็ดีหุ้นส่วนก็ดีนะครับช่วงเวลานี้อย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับมุมกว้างมุมใหญ่ก็คือดาวพฤหัสบดียังอยู่ในเรือนภพมรณะของพื้นดวงชะตาทำอะไรก็ควรจะระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับ อย่างน้อยชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับถ้าใครเคยฟังคลิปนี้ตั้งแต่แรกนะครับหรือฟังต่อเนื่องมาก็จะรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยโคจรมาเป็น เกษตรเนี่ยแล้วก็เป็นพินทุบาทเนี่ยของพื้นดวงชะตาเนี่ยคือท่านโคจรมาตั้งแต่ห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วนะครับแล้วก็ยังอยู่ไปยาวๆจนถึงหนึ่งมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อย่างน้อยเราจะได้รู้ล่วงหน้าเพราะณวันนี้วันที่จะบันทึกรายการเนี่ยก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับคุณยังมีเวลาอีกห้าเดือนนะครับในการที่จะเตรียมความพร้อมนะครับที่จะลุยที่จะสู้กับปัญหาหรือเตรียมใจนะครับที่จะต้องรับที่ต้องยอมรับ แล้วก็เดินหน้าไปด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎสู้ๆนะครับอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนนะครับ ถ้าพูดถึงช่วงเวลานี้ว่าจะเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับสุขภาพอุบัติเหตุช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับมันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับ นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจริงๆถ้ามองมุมว่ามันมีมุมที่ไม่ดีเนี่ยจริงๆมีตั้งแต่ช่วงแปดพฤศจิกายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ยาวมาถึงเจ็ดเมษายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดูแลสุขภาพให้ดีในช่วงเวลานี้นะครับถ้าไม่จำเป็นจะต้องไปในสถานที่อะไรที่มันแปลกๆที่มันสุ่มเสี่ยงหรือที่เราคิดว่าเอ้ยเราจะไปดีไม่ไปดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ขอให้เราพักไว้ก่อนโฮไว้ก่อนนะครับเพราะว่า มันมีมุมมีเกณฑ์สุ่มเสี่ยงที่เราจะ เกิดผิดพลาดแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยได้ช่วงเวลานี้นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่อาจารย์มองว่าถ้าเรารู้ล่วงหน้าแบบนี้แล้วเนี่ยคุณก็ได้เตรียมตัวได้ไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอาจารย์บอกช่วงเวลาเอ๊ะทำไมช่วงเวลามันนานจังเลยตั้งแต่ช่วงแปดพฤศจิกา ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไปจนถึงเจ็ดเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ มันเหมือนระยะเวลายาวนานก็จริงแต่วันที่อาจารย์บันทึกรายการยังเพิ่งเดือนสิงหาเองคุณรู้แบบนี้แล้วคุณก็ยัง เรียกว่ามีความพร้อมมีการเตรียมตัวที่ดีนะครับมันก็จะผ่านนะครับในช่วงเวลานั้นไปได้ไม่ยากนะครับอาจจะหนักก็เป็นเบาเบาก็เป็นไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปในทุกๆคลิปนะครับว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อไปใช้ในการประกอบในการคิดตัดสินใจนะครับหรือไปประยุกต์นะครับ แต่ถ้าท่านใดคิดว่าเออมันใกล้เคียงกับตัวเรารู้สึกว่าเออมันใช่เราอยากรู้แบบละเอียดก็อย่าลืมนะครับก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้นะครับเพื่อเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดกันได้นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนนะครับปลอดภัยนะครับจากโควิด สิบเก้า นะครับที่สำคัญการ์ดต้องอย่าตกนะครับแล้วก็อย่าประมาทด้วยนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆคนโชคดีนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีเราเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ